สวัสดีคุณผู้ชมชาว Line Ranger ทุกท่านนะครับ ผม Autorangers นะครับ วันนี้มาอยู่กับ ID รอง ID ใหม่ของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาเปิดตั๋วกาชากับตั๋ว8ปีนะครับ ID นี้ผมสร้างมาเมื่อวันที่ 2 มีนาคม ผมยังไม่ได้เปิดกาชาอะไรเลยครับ ID รองนี้เล่นราวๆประมาณ วันนี้วันที่ 6 วันที่ 2 เล่นได้ประมาณ 5 วัน ตอนเล่นมาวันแรก ผมลองเปิด ตั๋ว8ปีไป1ครั้งไม่ได้อะไรเลย ไล่แต่ตัวกากๆโอเคถ้าไม่การเสียเวลา เราไปเปิดกาชากันเลย จะมีตู้ใหม่ เพิ่มโอกาสอยู่นะครับ ตู้ใหม่แล้วก็ตู้8ปี เดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวข้างล่างนี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปเปิด ตู้ใหม่ตัวใหม่กันเลยก่อนดีกว่า ตอนนี้มีอยู่60ตัว ตัว8ปีมีอยู่52เปิดได้5ครั้ง ส่วน เพชรมีอยู่ 1,750 เพชรนี้ผมจะไม่เปิดนะครับ ผมจะไปเปิดเรือนหน้า โคลาโบนะครับ เดี๋ยว เปิดตัวกันดีกว่าเลย ยกเลิก3ครั้งพอ อยากได้เบานักร้องนะครับ เบานักร้องจงมา ตัวแรก ประธาน KSN KFM ตัวต่อไป มา เบาแสงต้องมาละ เบานักร้อง ฮันนี่ ออกไปก่อนออกไปก่อน ยกเลิก ขอใช้สุดยกเลิก6ครั้งดู1 2 3 4 5 6ครั้งที่7ไป ดูซิว่าจะมาไหม ขอเถอะขอเถอะตัวใหม่ตัวใหม่ เบา มูลนักมายากล ไม่มาเลยเหลือ45ตัว ต่อ ดูซิว่าจะมาไหม เบามาเลย ไม่มาเลยไม่ออกเลย3 4 5 6 7ครั้งที่8ไป เบานักร้องจงมา เซนนี่ เบาเบาเบา เห็นคนอื่นเปิดออกง่ายมากเลย เย้มาแล้ว ตบมือหน่อยตบมือหน่อย มาแล้วมาแล้วดีใจมากเลยครับ ที่เหลือตัวจะเก็บไว้เรือนหน้าเลยครับ คราวนี้เรา ไล่ตัวใหม่เมานักร้องที่เราต้องการแล้ว ตอนนี้เรา ไปต่อตัวตู้8ปีเลย มี52ใบ จะซูมไล่อยู่5ครั้ง กดขอยกเลิกสัก7ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 ครั้งที่8ไป ไป ไป ขอตัวลีๆหน่อย ขอตัวที่ใช้งานได้ ตัวแรก เอ็ดเบิร์ดบิน โอเค มีตัวบินใช้แล้ว ตัวที่2 เจมขาว เจมเบสขาว ตัวที่3 บุญเล่าปี ตัวที่4 สมชาย ที่5 เซนนี่ ที่6 โคนี่ เมมด โอเค พอใส่ไล่อยู่ ก็ล็อกไว้ก่อน กดต่อเลย กดต่อเลยก่อน 2 3 4 5 6 ครั้งที่7 ไป โทฟี ขอแซนดี้ ลาวินซี่ กับ จระเข้ก็ได้ เบาในชุดไฟ ตัวแรก ตัวที่2 มูลผู้ ผสมผ้าปิดตา ตัวที่3 เทียฟีอะ ตัวฟีทองคำ ตัวที่4 ตัวที่5 ตัวสุดท้าย คูนี่เทียบไอริส มันไม่ใช่ที่เราต้องการเลย ขอตัวลีๆหน่อย ไม่ต้องยกเลิกอะไรแล้ว ไป ID นี้ ID สายฟรีนะครับ ถ้าใคร อยากจะเพิ่มเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ ข้างล่างนะครับ ตัวแรกโคนี่ เด็กประถม โอเค ตัวนี้ใช้ได้อยู่ ตัวต่อไป มุน เล่าปี ตัวที่3มุน นัก พเนจร โคนี่ แล้ว โคนี่มิโกะ โอเค พอไล่อยู่พอไล่อยู่ครับ เหลืออีก2รอบ1 2 3 4 5 6 7ครั้งที่8 8 ปีครบรอบ8 ปีครั้งที่8ไปเลย ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ด ตัวอะไรดีนะ เพ่ง เมาส์ สมาชิกแก๊ง ตัวที่2มูล ผู้บัญชาการตัวที่3 4ตัวที่5ที่6โอ้ โคตรเกลือ รอบสุดท้ายแล้ว ไม่ต้องยกเลิกอะไรแล้วไปแบบเร็วๆไป ฟืด รอกบอ้าปากกดเลย ปึ๊บ เรียนนิด รถคนมักนาว เอ็ดเวิร์ด ที่3สมชายที่4โคนี่ ที่5ที่6โอ้จบแล้ว ไม่ได้ที่เราต้องการเลย จระเข้ก็ไม่มาลาวินชีก็มา ลาวินชีก็ไม่มา เราไปดู ที่ทีม ว่าเราไล่ตัว ได้ตัวอะไรบ้าง ตัวแรก โคนี่เด็กประถม เอ็ดเวิร์ด วิน แล้วก็ พระเอกของเรา บาวนักร้อง ก็มีตัวอะไรอีก หมดแล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวหาย ตัวอะไรอีกนะ เรนนิส ใส่แบบที่เราพอใช้งานได้ น่าจะมีแค่นี้แหละ ตัวอื่นใช้งานไม่ได้เลย เอาลงมา เดี๋ยวตัวข้างหน้าเลย ผลสรุปเราได้ตัวใหม่มา1ตัว แล้วก็ไปเปิดตู้8ปี ไล่โคนี่เด็กประถมมา1แล้วก็เอ็ดเวิร์ดวิน แล้วก็เรนนิสที่สามารถใช้งานได้ ตัวอื่นๆแทบจะใช้งานไม่ได้เลย คือผมจะไม่ย่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บสะสมไปผสมเอาเพชร5เพชรนะครับ โอเค เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดว่าผมเกินไหมครับ โอเค วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าหากดูแล้วถูกใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย